กูว่าการ์ดไม่เต็มมากูแบตหมดที่ลบไปอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็น วุ่นวายตรงนี้เพราะมันลบกันไม่ได้ปุ๊บให้ใช้วิธีการอะไร ยืมนาทีไปยืมชั่วโมงเราต้องแบ่งตรงนี้เป็น1ชั่วโมงจากตรงนี้16ถูกให้เขายืมเป็น1ชั่วโมงจะเหลือเท่าไหร่15วันนี้คิดง่ายๆนะตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้มันลบได้ จะจากเลขตรงนี้จะเป็น60นาทีเห็นไหมครับ ลบแบบการยืมนาทีชั่วโมงทีนี้เราก็60เนี่ยมาลบกับ20 60ลบ20เป็นเท่าไหร่
60 ลบ 20เป็น
0ลบ0 6ลบ2เหลือ4ตรงนี้เหลือ15ลบ7 5ไปยืมมาเป็น15 15ลบ7เป็น
15 ลบ 7 5 ลบ
8เรียบร้อยครับเท่ากันไหม เลือกเอาจะใช้ตรงนี้หรือใช้ตรงนี้ ถ้าใช้ตรงนี้ปุ๊บก็ดีเลยเพราะมันดูง่าย พอดูง่ายปุ๊บมันจะมีในตอนที่2ด้วยตอนที่10คะแนนน่ะ
เพราะว่า
เรื่องพวกนี้
อันนั้นมันนาน
บางปีเนี่ยเขาก็จะมาเล่นเรื่องนี้ให้เธอบรรยายลบกันเวลาเนี่ยนะครับ โอเค ข้อต่อไป